ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการเชื่อมสายไฟนะครับ โดยใช้หัวแร้ง วิธีที่ผมใช้เนี่ย มันเป็นวิธีที่ผมคิดว่ามันง่ายที่สุดแล้วที่ผมใช้มา ตั้งแต่เริ่มเล่นรถบังคับมาครับ ผมก็ใช้วิธีนี้มาตลอด รวมถึงเชื่อมสายไฟในรถยนต์ด้วย ที่เชื่อมเป็นก็เพราะว่ามาเล่นรถบังคับนี่เนี่ย เอาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าวิธีเชื่อม ให้มันติดง่ายๆเนี่ยทำยังไง สิ่งสำคัญนะครับ ไอหัวแร้งของเราเนี่ย ปลายเนี่ยมันจะต้องแหลมแล้วก็สะอาด ขูดขี้ตะกันดำๆมันออกครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะเชื่อมเนี่ยต้องดูสายไฟด้วยครับ ว่าสายไฟเส้นนั้นนะมันสะอาดหรือเปล่า บางที สายไฟมันเก่าครับออกมามันจะดำ ฉนวนเนี่ยมันจะดำ ไม่ใช่ฉนวน ไอ ตัว ทองแดงข้างในเนี่ยมันจะดำ มันจะทำให้เชื่อมลำบากเชื่อมไม่ค่อยติด พยายามปอกให้มันเห็นสีทองแดงนะครับ ให้เป็นสีทองทอง ถ้าดำมันจะติดยาก แล้วก็จุ่มไว้ที่น้ำยาผสาน จุ่มน้ำยาผสานเคลือบไว้ที่ ทองแดงมันแล้ว แล้วก็หัวแร้งจิ้มที่ตะกั่วครับ แล้วก็หัวแร้งนะมาจิ้ม ที่สายไฟ ที่เราจุ่มน้ำยาผสานไว้ พยายามให้ตะกั่วมันมาเคลือบอยู่ที่สายไฟครับ ให้ตะกั่วมาเคลือบอยู่ที่สายไฟแบบนี้ครับ ทั้งสองเส้นนะ ให้มาเคลือบไว้อย่างนี้ แล้วมันจะต่อง่ายครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะ แล้วเอาสายไฟสองเส้นชนกันเลยอ่ะ มันจะติดยาก และยิ่งไม่มีน้ำยาประสานด้วย ยิ่งเชื่อมยากใหญ่เลย ถ้ามันเยอะไปก็สะบัดออกครับ บางคนเขาก็จะพันเลย พันสายไฟสองเส้นน่ะ พันกันไปก่อน แล้วก็เชื่อมทีหลัง แบบนั้นถ้าทำพลาดน่ะ มันจะดึงออกไม่ได้ หรือต้องตัดสายไฟออก ถึงจะเชื่อมใหม่ได้ ถ้าทำแบบนี้เนี่ย ถ้าเราทำพลาดปุ๊บ เราสามารถจี้แล้วก็ดึงออกได้ ถามว่ามันแข็งแรงไหม แบบนี้ก็แข็งแรงครับ ดึงยังไงก็ไม่หลุด นะครับ สายไฟติดกันแล้ว แท่งทองเหลืองนี่ก็เชื่อมได้นะครับ มันจะมีหัวแร้งอีกแบบหนึ่งที่มันสามารถปรับไฟได้ อันนั้นจะดีหน่อย เพราะว่ายิ่งชิ้นงานใหญ่ ไฟที่ส่งไปเนี่ย ไปเจอแบบเนี้ย ความร้อนมันจะกระจาย ทำให้จุดนี้ความร้อนลดลง ทำให้เชื่อมยากขึ้น อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ จุ่มน้ำยาประสานเลย แล้วก็เชื่อม ง่ายครับ ติดละ ถ้าหัวแร้งเริ่มเปื้อนก็ขูดออกครับ หรือใช้ไอ้นี่ก็ได้ ใช้กระดาษทิชชู่อะ จู้อย่างเงี้ยแล้วก็ดึง อย่าไปจู้นานนะ เดี๋ยวไหม้ แต่ผมใช้คัตเตอร์ดีกว่า ไวดี แล้วอีกแบบหนึ่งที่เชื่อมยากหน่อยคือไอ้แผงวงจรพวกเนี้ย หัวแร้งเราต้องสะอาด และปลายเนี่ยต้องแหลม ปลายหัวแร้งต้องแหลม แล้วอย่าให้มีตะกั่วมาอยู่ที่ปลายเยอะเกินไป เพราะมันจะมา เป็นก้อนอยู่ตรงเนี้ย บางทีอาจจะไปโดนที่อื่นทำให้แผงเสีย วิธีที่ง่ายคือเหมือนเดิมครับ สายจุ่มยาประสานก่อน แล้วก็มาจี้ตะกั่ว ให้สายมันมี ตะกั่วติด ให้สายมีตะกั่วติดแบบนี้ จริงๆถ้าจะเชื่อมไอเนี่ยมันจะมีแท่นนะ ผมไม่มีแท่นไง แท่นจับ แผงวงจรอะ ให้สูงพอดี ครับมันก็จะประมาณนี้ เราก็ใส่ไฟมารอไว้ข้างบน เราก็จิ้ม ครับติดกันแล้วครับแค่นี้ ติดกันแล้ว ถ้าพวกแผงวงจรเนี่ย ห้ามใช้ตะกั่วเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหล ไปโดนที่อื่น ทำให้แผงเสีย พวกแผงสปีดก็เหมือนกันครับถ้าจะเปลี่ยนสายไฟอ่ะ พยายามใช้ตะกั่วของเดิมที่อยู่ในแผงเนี่ย ให้มาเกาะกับสาย อย่าไปเพิ่มตะกั่วมันเพราะมันจะเยอะเกิน ครับวิธีเชื่อมก็มีประมาณนี้ แบบของผมนะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับน้องๆครับ ถ้าเชื่อมเองก็ระวังด้วย เพราะว่าหัวแร้งมันร้อน ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ